สวัสดีจ้า มื้อนี้ยายหน่อยสายลุยพามากินข้าวเด้อจ้า มาเด้อ มาเด้อ กินข้าว กินข้าวแล้วเพิ่นบ่ให้ร้องเพลง มันสิได้ผัวเฒ่าพุ้นนะ <laughs> บ่ทันดอก เนี่ย กินข้าวกับป่นปลาทู ป่นปลาทูเด้อจ้าเด้อ นี่ เนี่ย ป่นครึ่งหนึ่ง เอาไว้ให้ลูกครึ่งหนึ่ง โอ้ย พี่น้องจ๋า คักเนาะ อย่าฟ้าว คราวเดียว มา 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 มาค่ะ เว้ากับยายหน่อย บ่เว้าหลายยายห่าง ปลาทู อันขั่วบักพริกสด ขั่วใส่หอมแดง กระเทียม บ่มีผักจ้ะมื้อนี้ ฟ้าว ตามระเบียบ ช่วงมีงาน มีงานนำ กินไปนำ มา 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 บ่กินผักกินหญ้าดอกมัน หาซื้อยากมันแพง กินข้าวกับป่นปลาทูนี่ล่ะ จ้ำ จ้ำลูกจ้ำมันสิสวยโรงเรียน อยู่บ้านเฮาจ้ำเอาเนาะ แต่ว่าอยู่กรุงเทพฯ คุยเอา อยู่บ้านนอกจ้ำเอาเด้ เฮือนได้ลูกหลาย เคย <laughs> ครอบครัวยายหน่อยมีแปดคน ยายหน่อยก็เลย เคย ยายหน่อยเป็นคนที่เจ็ด เคยจ้ำ ก็เลยได้มาเว้าสู่พี่สู่น้อง ซุมื้อโรงเรียนมันบ่ไป เด็กน้อยสมัยใหม่มันเซาจ้ำแล้ว มันตักซด ตักซดเอาโลด ตาซังคัก ปลาทูก็แซ่บหม่องหัวมันนี่ล่ะ หม่องหัวกับตา <coughs> หม่องอื่นก็บ่แซ่บ ข้าวเหนียวปั่นบ่อยๆ บางคนนะ เอฟซีบางคนนะ เจ้าเซาสายลุยซะ อัน มาสายกินโลดว่าซั่น <laughs> มาสายกินโลดว่านะ มาเด้อ มาหาสายหลอกสายลุยหลายว่าซั่น ไปสายกินโลด อยู่กับยายหน่อยไม่มีอด ฟังดีๆนะจ๊ะ ไม่มีอด <laughs> ตาซังเนาะ กินข้าวยั่วหมู่ เจ้าอย่ากินหลาย มันสิอ้วน กินน้อยๆ ผักหญ้าก็บ่มีมื้อนี้ <laughs> จ้า เอาเนื้อๆ เน้นๆ มื้อนี้ก็ผู้ใดก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ยายหน่อยเด้อจ้า ยายหน่อยฝากคลิปนี้ให้เพื่อนๆ เป็นกำลังใจให้มือใหม่หัดเล่น YouTube ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย